มีคนคุยครับ ใช่ ได้สักพักแล้วฮะไม่ชอบเปิดแล้วครับก็อยู่อย่างเงี้ยครับดีกว่าครับนิสัยดีครับแล้วก็ดูแบบโอเคอะไรเงี้ยชอบเขาตรงเขาโทรปลุกอะครับ
พี่เขามา
โอ้ดีใจมากๆครับดีใจมากๆเลยพี่ผู้กับแฟนฉันนะครับผมผู้ที่แบบว่าทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับผม
บ้านเรา
ปั้นเรามาเลยครับเราก็เรียกเขาไอ้บอลนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น คือพี่บอลน่ะน่ารักมากๆที่ใส่แว่นที่เป็นคนเอามาจากแบบอยู่แบบสลัมอะไรอย่างนี้เลยครับแล้วก็ดีใจแบบว่าที่มีทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ตอนแฟนฉันฉายอะครับรอบสื่อก็ที่เมเจอร์รัชโยเนี่ยครับแล้วตอนนั้นมันทำให้แบบ ไม่คิดเลยครับว่าจะได้มาแบบทำอะไรแบบนี้ครับ
ภาพความแบบภาพความทรงจำมันกลับมาหมดเลยเนาะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งพี่เคยเห็นในแบบจอใหญ่แล้วก็เคยขึ้นคอนเสิร์ตข้างหน้ากับโฟกัสแน็กเพื่อนๆโอเยแล้วก็ ตรงลานตลาดเนี่ยครับแล้วก็มีแบบพวกวง AB Normal เนี่ยร้องเพลงพี่ปามี่ประมาณนั้นนะครับ
การทำหนังเรื่องนี้ค่ะได้ปรึกษากับพี่ๆเขาไหมคะที่เขา
มีปรึกษาครับเขาก็บอกว่า ทำงานถ่ายละครเฉยๆดีไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่หรอกครับเขาก็คือเราผูกพันกับพวกพี่เขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ เราพยายามจะคลุกคลีกับพวกพี่ๆช่างภาพตากล้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เราก็เลยชอบหนังก็เลยเรียนทางด้านหนังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นคนเรียนไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่แต่จะชอบแบบว่า ปฏิบัติแล้วก็รักจำครับฝึกรักจำจากพวกพี่ๆที่เขาแบบมีประสบการณ์อย่างเงี้ยครับ
งั้นถือว่าวันนี้มันเทียบเท่าพี่เขาแล้วนะ
ยังโอ้ย
เอายัง
ยังครับ ยังแบบธรรมดาเลยแหละครับพี่เขาเจ๋งมากฮะ
ทำตามความฝัน
ก็ทำตามความฝันด้วยครับแล้วก็ทำตามความฝันเพื่อนผมด้วยครับชื่อเอ็กซ์ครับเอ็กซ์เขาตั้งใจมากๆครับเราก็ แบ่งคนละส่วนนะครับให้แบบว่าดูแลว่าแบบต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
มีเรื่องต่อไปยังคะ
ก็มีผู้ใหญ่ติดต่อมาครับผมเป็นหนังนะฮะแล้วก็แต่ยังไม่กล้าทำครับก็บอกผู้ใหญ่ว่าขอดู feedback นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้ามันดีก็ค่อยเรียกผมแล้วกันถ้าไม่ดีก็อย่าเลย <laughs> ใช่ครับ
พูดถึงเปิดบริษัทใหม่ใหญ่โต
ครับผมเปิดเป็นแบบเล็กๆพี่เป็นแบบ YouTube <laughs> ทำรายการ YouTube ครับผมทำอะไร
ว่าคนดังแล้วนะ
<laughs> ทำแบบเอาคอนเทนต์แบบจากพี่ๆอะครับที่เพื่อนๆช่วยกันคิดอะครับแล้วก็เอามาทำแบบมาคิดแล้วก็ไม่คิดว่าแบบ การทำของเราแบบจะมีคนชอบหรืออะไรเงี้ยจริงๆกลัวดราม่ามากๆครับทั้งแฟนฉันหนึ่งคืนทั้งไปขอของชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยก็กลัวโดนด่าเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าวันไหนจะโดนอะไรเงี้ยครับก็พยายามภาวนาแบบ save ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
จริงๆแบบเราเหมือนแบบมาทำจริงจังเลยนะแบบเปิดออฟฟิศมีทีมงาน
ก็จริงๆเปิดออฟฟิศทำอยากทำพวกเพลงด้วยครับเพลงก็จะสลับอะครับเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบหลากหลายครับไม่ชอบแบบอยู่เดิมๆเลยครับ จะเป็นคนขี้เบื่อนิดหนึ่งแล้วก็จะเป็นคนแบบว่าเดี๋ยวทำอันนี้มั่งเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเอาหลายๆอย่างมาทำครับไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า
โปรเจกต์อะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวมีเพลงครับมีเพลงแล้วก็ติดต่อคุณโมอามินาเล่น MV ครับ
จริงจัง feedback ก็ดีติด
เป็นเพลงช้าเพลงช้า ไม่ก็เหมือนด้วย feedback ด้วยแล้วก็ด้วยการแบบให้เพลงเขาฟังด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเป็นศิลปินเองหรือเราทำเบื้องหลังให้เขาค่ะ
เราทำเองหมดเลยครับทั้ง แต่เราจะให้น้องเราเขียนเพลงครับเป็นเพลงช้าครับเพราะว่าเพลงเร็วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นั่นก็จะเป็นศิลปินเอง
ทำเองครับมันก็แล้วแต่ดวงครับครับผม
อ่ะแต่เรื่องที่เราโพสต์เหมือนแบบน้อยใจอะไรใครนินทาอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อครับ ก็มีคนด่าอะไรเงี้ยครับนิดหน่อยครับในโซเชียลอะไรเงี้ยแต่ก็เลยโพสต์แบบว่าแบบเหมือนให้กำลังใจตัวเองว่าปัญหาเนี่ยมันคือเราอะเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนั้นอยู่แล้วแต่แบบว่าเราแค่รู้สึกว่า มันดันไปเหนื่อยตอนที่เราเห็นแล้วก็โพสต์เล่นๆอะไรเงี้ย
จริงๆมันเป็นข้อความประมาณไหนที่แบบกระทบจิตใจเราขนาดนั้น
น่าจะเกี่ยวกับด่าแบบ พ่อแม่อะไรเงี้ยครับผมเป็นคน sensitive เรื่องนี้ครับแบบว่าไม่ชอบให้ใครมาด่าเลยเกี่ยวกับพ่อแม่อะไรเงี้ยครับว่าแบบมึงเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า เราก็เลยโพสต์แบบ บอกเขาหน่อยอะไรเงี้ยครับถ้าด่าเราอะด่าได้แต่แบบอย่าไปถึงพ่อแม่เราอะไรเงี้ยไม่โอเค
พี่ๆเข้าไปให้กำลังใจเลย
ใช่ครับ ก็นั่นแหละครับก็แต่ก็ต้อง พยายามไม่อยากไปโพสต์อะไรที่มันแบบดูแบบเดี๋ยวพี่ๆเขาเป็นห่วงหรืออะไรเงี้ยครับผม
ช่วงนี้ดูเรียบร้อยขึ้นไหม
เรียบร้อยเพราะว่ามันเริ่มโตขึ้นครับเริ่มโตขึ้นด้วยแล้วก็จะดูจังหวะว่าแบบ จะเล่นเวไหนอะไรเงี้ยครับคือผมเป็นคนแบบ ชอบมีอะไรแบบหลากหลายอะครับชอบทำอะไรที่แบบเดี๋ยวอันนี้ก็คือวันเนี้ยจะบอกกับตัวเองว่าก่อนออกจากบ้านไปว่า วันนี้มาทำงาน part แบบเรียบร้อยวันนี้มาทำงาน part แบบ เคี้ยๆหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ยังไงหัวใจคะมีแฟนยังใหม่ยัง
มีคนคุยครับ
แฟนยังไง
ใช่ ได้สักพักแล้วฮะ ใช่ใช่
นอกวงการ
ใช่ใช่ฮะ
เจอกันได้ยังไง
เพื่อนแนะนำครับ
แต่ไม่ค่อยเห็นเปิดตัวเลย
อืมไม่ชอบเปิดแล้วครับก็อยู่อย่างเงี้ยครับดีกว่าครับ
ใจตรงไหน
อะไรนะครับ
ถูกใจเขาตรงไหน
นิสัยดีครับแล้วก็ดูแบบโอเคอะไรเงี้ย
คือไม่คิดจะเปิดตัวไหม
<laughs> ก็เดี๋ยวก็ต้องเปิดแล้วครับเดี๋ยวต้องดูก่อนครับเพราะว่า ตอนนี้แบบทำงานทุกวันเลยครับแล้วก็แบบ อยากจะ ลุยกับงานไปให้มากที่สุด ครับผม
เขาดูแลเราดี
เขา เขาชอบเขาต้องเขาโทรปลุกอะครับโทรปลุก <laughs> ใช่ใช่กลัวกลัวตื่นสายครับ
ให้กำลังใจเรา
เออให้กำลังใจด้วยแล้วก็โทรปลุกแล้วก็มีแบบว่า เขา เขาแบบว่า เขาแบบว่า แบบเหมือน ช่วย <laughs> ช่วยอะไรอย่างไอ้เหี้ยแล้วกูว่าทำไมร้อนวะ
คันคอ
นั่นแหละครับ อ๋อครับ
พ่อแม่โอเคไหมคะคนนี้แม่โอเคไหม
อะไรนะพี่
คนนี้แม่โอเคไหม
โอเคแม่โอเคแม่โอเคทุกคนเหรอครับแม่บอกว่า จะคบใครก็แล้วแต่อย่าลืมโอนแม่ทุกเดือน
แค่ไม่ลืมโอน
ใช่ใช่ใช่
แต่งงานเลยไหมคนนี้แต่งงานเลย
โอ้ยยังไม่คิดตรงนั้นเลยครับทำงานไปเรื่อยๆครับ